เออผู้บ่าวกับผู้สาวเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันนะคะเออเออเฮ้ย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 
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
มางานวันเกิดผู้สาวแม่จังไหนจังรอแท้ปาดติโทปาดติโทคือมาโก้แต่ว่าชุดไม่ตินี่ฮะมันจนสิเขินละตัวขันนะพุ่นเพชรหลายเพชรหลายอย่าไปไก่น้ำโมหน่อยเด้อผู้ใดเพชรหลายอย่าไปไก่น้ำโมหน่อยเพราะเนี่ยเต็มชุดชุดชุดสร้างสิเหยียบชุดแล้วนั่นพี่กับน้องนี่คือกันเลยผุนอันน้องเพิ่นกันเลื่อนไปทางผุนคือกันมาจ้ามาจ้างานเพิ่นจะเริ่มแล้วเข้าข้างในเลยมาเด็กน้อยเข้าในมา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 น้องมิ่งมิ่งเข้าข้างในไปแล้วไปแล้วอยู่นี่ละพ่อท่องรถพ่วงเขาต้องลบน้ำโมก่อน <laughs> ลบบ่อยู่ได้บ่สิบ่ลาวสุดติมาเออลำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยไผมาก่อนก็กินก่อนว่าสั่นเอาอยู่บ่ได้เนาะเด็กน้อยมาหอดก็กินเลยเขาบ่ทันได้ได้เป่าเค้กเลยเขาบ่ทันได้ได้เป่าเค้กบ่ทันได้ได้หอดอันเวลาเลยลำแล้ว <laughs> เฮ้ยกินแล้วบัดนี้ห้ามไปลุยกองใหม่เด้อได้ยินบ่กินกองนี้แล้วห้ามพากันไปลุยกองใหม่เด้อมาแล้วมาแล้วคนรอคนรอสิไปหม่องใดเออเอาผู้เดียวเลยติเจ้าของงานกำลังแต่งตัวเอ้ยสองโมกนี่กินก้อนหมูแล้วพี่น้องเอ้ยขนาดเขามาก่อนเขายังบ่ทันได้กินเอ้ยขวดขวดขวดแม่เขียวเขาให้กินขนมกินผลไม้ยังไปแล่นไปเล่นขวดอยู่พุ่นเล่นขวดน้ำม่วนแล้วบัดนี้ชุดเด้อชุดเด้อ <laughs> เออมิ่งกับพี่บัว โอ้ ข่อยคือตกใจแท้บัดนี้มันคือขึ้นเป็นเทือ เออกินแตงโมแม่น้ำลายไหลหยดหยด บัว น้องได้นั่นอ้าอ้าตู้ลอดท้องเขา โอ้ยพี่ตู้ลอดท้องพี่บัว เริ่มแล้วนะคะสองโต๊ะเริ่มแล้ว ข้างนอกนะคะข้างนอกก็มากันเยอะนะคะช้างคุณครูก็มานะคะ นี่ พ่อทองแม่ดาวเรืองนะคะรถพ่วงนะคะ เออบ่มีผู้ใดมาแย่งเลยตัวนี้สองโหมกนี่ <laughs> อีกโหมกหนึ่งคือบ่ทันมาวะ โหมกอุ้มยังบ่ทันเห็นอุ้ยเพชรจ้ามาแล้วเพชรจ้ามาแล้ว เพชรจ้ามาแล้วค่ะหนุนเพชรจ้าน้อย มาแล้วกาแฟกาแฟออกมาพี่ลูกกาแฟ กาแฟกาแฟ มาแล้วมาแล้วเพชรจ้า น้องมินนี่ น้องมินนี่ พวนทักทายพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กน้อยแม่ <laughs> นักเลงน้อย สมตี เออ แม่นิโคกับเอ่อแม่ส้มนะคะ เพิ่นติดกันเด้ เพิ่นอยู่น้ำกัน น้องๆนะคะให้ดูบรรยากาศน้องๆช้างนะคะมากันเยอะแล้วนะคะ โต๊ะละสองตี ในน้อยนั่นอย่าเหยียบโต๊ะนะในน้อยอย่าล้มโต๊ะนะ โอ้น้องเพชรพันล้านนะคะมาแล้วนะคะ โอ้สาวอุ่มตัวนั้นนึกว่าแต่ผู้ใด โอ้ยอุ่มก็ได้ใส่ชุดสวย มาพี่มาพี่มาอยู่น้ำหมกหอมพี่เด้อ คุณ เออ มามามาพี่เขากินอยู่พี่ <laughs> ใหญ่วงแล้ว สองแม่นี่บ่กินดอกหยอกตะกันอยู่นั่นละ เอาแล้วโมกน้อยออกไปนะคะ โมกอุ้มเข้ามาแทน อืม บรรยากาศในงานนะคะบรรยากาศโอ้ยยังยังซ้ำกันอยู่แท้ แม่ตุ้มแม่ตุ้มกับแม่นิโค มือจิตกาดจิตกาดสองสาวเพิ่นบ่ได้เจอกันดน อีหยังสองสาวนี่คืออยู่ไกลโตะแท้ <laughs> อุ้ม บ่ย่านปีกินหมดที่จากสิคือยืนอยู่ไกลแท้เอามีตังมีตังเฝ้าอุ้มกาแฟเฝ้ากันปีใหม่นะคะพุ่น <laughs> เอ้ย
เอาสมถือกล้องหามึง
อันอันนั้นอันนั้นสร้างบ่ได้ อันนั้นสร้างบ่ได้เฟียอันหมาได้หมาเฟียสร้างได้นั่นกาแฟนั่น สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่น้องนโมจ้า ขออนุญาตถือกล่องถามแม่เขียวนะคะเด็กน้อยเขาเอาหนีออกจากหมู่
ต้องรอนะคะเรา ต้องต้องรอให้ให้ตังให้เรื่อยๆ
<laughs> อยู่ใกล้หมู่บ่ได้
นักเลงพูดยางมากกับนักเลงพ่อผู้ใดก็เฮาอย่างเดียว
นักเลงดึงสุดเขา สวัสดีค่ะแม่วานแม่มุกกี้
เอ้า
แม่การแม่แม่ทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า
องครักษ์พี่ปีคือนางเรียบร้อยดีแท้
มือนี้คล้องสองช่องเด้ค่ะนี่มือนี้คล้องสองช่องเลย ทั้งช่องเจ้าของทั้งช่องแม่เขียว
เก็บขี้สร้างซอย
อู้นอนเฝ้าเลยคุณ <laughs> เอออย่าไปอื่นเฝ้าพี่ปีไว้ห้ามไปบุญไหว้น้ำโตอื่น
อุ้มก็ต้องเฝ้าตังไว้ตังที่ได้
เอาเก็บเอาเก็บเอา โอ้ย ห้วนอยู่พุ่น น้อยๆนี่
มีคนมากกับแต่สวยๆก็พูดด้วย
โอ้นะโมตัสสะต้องต้องเฮ็ดโตพิเศษอีก
โต๊ะพิเศษค่ะน้ำโมหน่อยได้โต๊ะพิเศษเพราะว่า เขาไก่หมูว่าได้เขามีแต่ผู้สวยๆงามๆ เดี๋ยวจะไปดึงสุดเขางานเขาอีก <laughs>
วนมาทางนี้ลูก
เพชรจ้าเพชรจ้าไหม
น้องเพชรจ้ากับบ่ได้เพราะที่เขามันแคบมัน
เพชรจ้าผู้เดียวเลยพุ่นเบยกินหญ้าเอากินแตงละ กินแตงกวาเสย เจ้าภาพน้ำบ่อาบค่ะใส่ชุดเลย
นิ่งมากเลยนะคะนี่เอ้าพ่อก็บ่ Happy Birthday เลยบัดนี้
บ่หูเพิ่นมาหมดยัง
คู่กันแหละค่ะ ที่เพชรพันล้าน
ก็ยังว่าซ้ำกันขนาดยังว่าอันเพชรพันล้านเป็นเป็นพีแม่นบ่แต่ว่า
เบิ่งเพิ่นยืนอิงกันเลยค่ะนี่มึงเพิ่นยืนเพียงกัน
ตัวหน่อยขนาดนะ เพิ่น บ่าวสาวค่ะวันนี้งานวันเกิดนะคะไม่ใช่งานแต่ง <laughs> เว้มาพี่ เรารอเป่าเค้กนะคะแม่แม่รอเป่าเค้กจ้า เออเอิญกาแฟไว้เอิญกาแฟไว้เอออย่าให้กาแฟไปมั่วอื่น <laughs> เดี๋ยวน้องสั่งเพิ่นอื่นเพิ่นสิย่าน หนูหนูนะคะผุนหนูหนูกับพี่บัว อ่าน้องมินนี่ นะคะแล้วก็ น้องมิ่งของเรานะคะ ส่วนนี่ เจ้าของงานวันเกิด <laughs> กับผู้บ่าว น้องน้ำมนต์สองขวบแล้วนะคะแม่แม่ครบสองขวบ รถพ่วงก็มีหนึ่งสองสามสามขั้นนะคะรถพ่วง ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะบรรยากาศโดยรอบ อันนี้คืออันนี้คือคนคนบดื้อนี่คนบดื้อ อืมเด็กดีเด็กดี นี่ก็เลยได้แยกหมู่นะคะเด็กดีคนบดื้อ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 จักหน่อย <laughs> แต่ว่าได้แยกโต๊ะหมู่ <laughs> ถอยตูดไปใส่เจ้านาย สิไปหาน้องมิ่งติมิ่งเขาคุยสาวอยู่พุ่น มิ่งเขาคุยสาว รอเป่าเค้กนะคะรอเป่าเค้ก <laughs> มาแล้วเค้กเค้กเค้ก เค้กเค้กเค้ก ผู้บ่าวสายเป สิมาเปผู้สาวแม่นบ่นี่ฮะ ผู้บ่าวสิมาเปผู้สาวดินี่ พูนนี่ เรารอลุ้นรอลุ้นนะคะรอลุ้นว่าผู้บ่าวเราจะเปผู้สาวเท่าไหร่นะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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 พูดอ่ะเอาเอาแข่งกันเบิ้งเอาเอาเอาเออผู้บ่าวกับผู้สาวเออเออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกศิษย์อาจารย์เดียวกันนะคะโยโยโยพี่ตู่ออกมาทำไม เฮ้ยตึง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 เฮ้ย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 เออ แม่ไข่ จุดล้วนจุดล้วน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ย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 เจ้าภาพถอดสุดสู่เลยค่ะเจ้าภาพ เจ้าภาพถอดสุดสู่ เฮ้ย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  โอมเต้นทำแมวโอม ถอดสุดเออถอดสุดแล้วกันถอดชุดสู้นะคะเจ้าภาพบอกถอดชุดสู้โอ้ย ไปไป สนใจผมแน่ครับเขาว่าสนใจผมแน่ มีแต่คนไปตั้งพุ่นเบิด ก็เลยควักแม่ไข่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเพลงก็บ่เป็นใจ มาพี่มาพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จักข่อยสิไปยืนตั้งใดดอก เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังก็แม่นอยู่ เย้ Happy Birthday นะคะน้องน้ำมนต์สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลี้ยงง่ายๆโตไวเด้อ เป็นเด็กดีนะคะ เออ เออลังงมต้มอึ่งเลยข่อย งานสร้างอีหลี ตอนนี้เราอยู่ในในใจกลางของสร้างเลยนะคะนี่ไปหมองใดก็มีแตาสร้างมีแตาสร้าง เอาละ อันนี้ก็สร้างตกมันหน่อยได้นี่เขาหาหมูบ่ได้
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตเข้าใหม่นะคะ
สองแม่หยอกกัน
เด้อค่ะ
อ่ะเป่าเป่าเป่าลูกเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่าแบ่งเป่าแบ่งเป่าแบ่งแบ่งเป่าเออ เอ
เน็ตสะดุดก็ได้
จัดการ เอาเลย
คุ้มมากเลย
โต๊ะพุ่นหมดละเด้เพิ่นก็มากินเค้กกันตัวบัดนี้
น้องเจ้าสะดุดบ่ค่อยไล่ก็จังมันสะดุด ไล่ในแอปไป
แซ่บบ่ครับ อ่าสองสาวเต้นแล้วก็มากินต่อ อ่าเต้นเสร็จก็มากิน อืม ก็สุขสันต์วันเกิดเด้อ น้องน้ำมนต์เด้อค่ะ เป็นเด็กดีเด้อ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้ bye bye จ้า ยำบ่อึดบ่อยากคือเขามานั่นละอืม บ่อึดบ่อยาก อืมสองโมกอยู่น้ำกันแล้วพุ่นเอ้ยแซ่บหลาย เจอกันใหม่นะคะ แม่ๆจะไปลุย สวนต่อค่ะบัดนี้ไปปลูกหญ้า แดดก็ฮ้อนฮ้อน